ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้วันศุกร์ที่ 12 กันยายนนะครับ พบกันสักหน่อยเช้าวันศุกร์นะครับ ศุกร์นี้นครพนมก็ เช้าๆนี่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับแดด กำลังดีเลยนะครับ แต่ว่าก็เริ่มเห็นหมู่เมฆนะครับทำมึนนะครับต่อดูฝากฝั่งสปป.ลาวมาแล้ว วันนี้อาจจะเจอฝนอีกทั้งวันแหละนะครับ ก็เป็นธรรมดาของฤดูฝนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ และก็สุดสัปดาห์นี้มีบิ๊กแมตช์ที่วันอาทิตย์นะครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับที่เอติฮัดสเตเดียม แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประเด็นต่างๆนี่โอ้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้เองแพ้ต่อเนื่องมา 2 นัดซ้อนเลยนะครับ แหม่ ไม่ดีเลยนะครับ แต่ว่า เห็นฟอร์มของ เออร์ลิงฮาลันด์ ก็เรียกว่ากดประตูสังหาร มอลโดวาไป 5 ประตูนะครับ แล้วก็มี 2 แอสซิสต์ด้วยนี่ โอ้นะ เสียวไส้แทนเพื่อนรักจริงๆนะครับ แต่ก็นะ เพื่อนเราก็ได้ผู้รักษาประตูคนใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นเกมที่ น่าสนใจนะมีหลายอย่าง ที่ต้องติดตามดูนะครับว่าพอเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ ผลงานของปีศาจแดงนะครับ ซึ่งมีจุดอ่อนจากการเสียประตูจาก ลูกที่ <laughs> เด็กผีเขา <laughs> ประตูผีจริงๆนะก็เอาติดตามนะครับแต่ว่านะเด็กหง พลาดไม่ได้เช่นกันนะครับ วันอาทิตย์เช่นเดียวกัน 2 ทุ่มนะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับ ลิเวอร์พูลปีนี้นะครับ ภารกิจก็คือป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ โอ้โหเห็น การเปลี่ยนแปลงในทีมลิเวอร์พูลนะครับหลังจากคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีก มาครองนะครับ อาร์เนอร์ ชล็อตนี่ได้ รับ ความไว้วางใจแล้วก็ ทุนสนับสนุนจาก FSG แบบ จัดเต็มแบบไม่เคย ปรากฏมาก่อนนะครับเรียกว่าฉีก ธรรมเนียมสโมสรลิเวอร์พูลไปแบบ ฤดูกาลเดียวนี่ ช็อปนักเตะไป400กว่าล้านปอนด์นะครับ เอาละนะครับแม้ว่าจะ ขายนักเตะไปหลายคนนะครับได้ เงินกลับมาพอสมควรแต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ มากที่สุดเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกนะครับ นักเตะที่มาร่วมทีมลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ เป็น record ทั้งสิ้นนะครับ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์นี่เป็น record แรกเลยนะครับ ผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกเป็นสถิตินะครับ ก่อนที่อเล็กซานเดอร์ อิซักจะมา ทำลายสถิตินั้นสร้าง new record ให้กับพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดของกองอังกฤษนะครับ ของสโมสรลิเวอร์พูลแน่นอนอย่างยิ่งนะครับ Avengers ต่างๆที่มาร่วมนะ พูดถึง ผู้เล่นลิเวอร์พูลที่มา ร่วม ทีมในรอบนี้นี่ ทีมเด็กหนุ่มทั้งนั้นเลยนะครับ อายุน้อยๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะรายล่าสุดอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักก็ 25-26 นะครับ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ฮูโก เอกิติเก้ เจเรมี่ ฟริมปง ใครอีก มิลอส เคอร์เคชนะครับ โจวานนี่ เลโอนี่ โอ้โห ยังบลัดเลยนะครับ ทีม Avengers ชุดนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีของดีที่ได้มาล่วงหน้าแล้ว อย่าง ทีมก็เรียกว่าทีม U17 นะ <laughs> ริโอ เอ็นกูโมฮานะครับ โอ้โห Avengers เนี่ยเหมือนทีม Avengers เลยยังไงอย่างนั้นเลยลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับ เพราะว่า เปิดตัวได้อย่าง ยิ่งใหญ่นะครับ เรียกว่าสร้าง ปรากฏการณ์ ใหม่ให้กับลิเวอร์พูลนะครับ แบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ 3 นัดแรกของพรีเมียร์ลีก แม้ว่าจะยังไม่คลิกนะครับทำเอาใจหายใจคว่ำ หายใจไม่ทั่วท้องหัวใจจะวาย ทุกนัดนะครับ แต่ ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียว ในพรีเมียร์ลีกขณะนี้นะครับ ที่ผลงานชนะรวด 100% เก็บ 9 แต้มเต็มนะครับ ยืนหนึ่งเป็นจ่าฝูงนะครับ ในขณะที่หนึ่งนี่ ก็ <laughs> ถึงแม้ฟอร์มการเล่นของหลายทีมนี่โอ้โหน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่า คะแนน ก็ คือเครื่องพิสูจน์ตารางไม่โกหกใครนะครับลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงนะครับ และกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติรอบนี้ มาดูว่าทีม Avengers ของลิเวอร์พูลยุคใหม่นะครับ ยุคของอาร์เนอร์ สล็อตอย่างแท้จริง จะผสมผสานกับมรดกของเจอร์เกน คล็อปได้ ลงตัวขนาดไหนนะครับ แน่นอนนะครับดีลของมาร์คเกฮีอาจจะ ยังไม่เกิดขึ้นก็เป็นอะไรที่ต้องรอคอยกันต่อไป แต่ว่าจิ๊กซอว์ตัวล่าสุด Avengers คนล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับอเล็กซานเดอร์ อิซัก หลังจากที่ได้ มีโอกาสได้ไปเคาะสนิมนะครับ <laughs> ไม่ได้ลงสนามมา หลายเดือนนะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ ลงไปสัมผัสเกม ทีมชาติกับ ทีมชาติสวีเดนนะครับ แม้ว่า จะ ไม่สามารถช่วยทีมชาติสวีเดนได้นะครับ แพ้ ให้กับโคโซโวไป0-2 แต่ อีซักไม่ต้องปรับตัวมาก นะครับ เพราะว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกมา 2 ฤดูกาล 3 ฤดูกาลแล้วนะครับ และก็ผลงานก็ เป็นเครื่อง ยืนยันคุณภาพ อยากให้ถึงวันอาทิตย์นี้เร็วๆจัง <laughs> น่าจะเห็นอีซักใน สีเสื้อลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้แหละนะครับอาร์เน ชล็อตคงไม่ ปล่อยให้ยืดเยื้อ รอคอยยาวนานนะครับ อย่างน้อยก็ต้อง ได้เป็นตัวสำรองแหละ เป็นอย่างน้อย ก่อนเกมมาพบกันนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ ดูแลสุขภาพมีสุขทุกคน สวัสดีครับ